สวัสดีสาวก KAVIN ทุกคนทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
เควินครับผม
เควินครับผม
เฮ้ยได้จากไหนวะท่านี้
แม่
อะไรวะอยู่ดีได้เควินครับผม
ก็วันนี้ก็เขาเรียกอะไรกันนะวันนี้ก็ไอ้นนท์มันคาใจใช่ไหม
จริง
คาใจที่แบบคลิปที่แล้วที่มันแพ้นะแบบมันไปท้าแข่งรถกันอะแต่ว่ามันเอาอะไรคลิกปะคลิกแดงมันอะ
คลิก คลิกแดง
แล้ว ไอ้นนท์แพ้มึงแพ้ได้ไงวะ
มันไม่ไหวรถมันทำสเต็ปมาเปล่าผมไม่รู้ไงมันชอบทำแบบรถไม่หลอกก็จะเรียงรถเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมาสู้กับผมไม่ไหว
เออ มันน่าจะแบบไปแอบไปซุ่มแบบเอาอันนี้เปล่าเครื่องใส่ปะ
ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันอะแต่สภาพแม่งโคตรเก่าอะ
นะก็มึงจะลงนวมกับมันใช่ไหมมึงจะท้ามันลงนวมไหม
ผมว่า จะลงนวมมันอยู่แต่คือก่อนที่จะลงนวมต้องซ้อมก่อนไง
ต้องซ้อมใช่ครับแต่ในคู่
คือ
TikTok เลยนะเฮ้ยห่างกันไปไม่ได้ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า นะคู่ใน TikTok เขาก็แบบเดือดมากเลย ก็เอาวันนี้เดี๋ยวกูจะซ้อมให้มึงนะเดี๋ยวผมเป็นมวยไงผมเป็นมวยนักมวยเก่า
ได้ เดี๋ยว นี่แล้วก็ใส่โน้ตเรียบร้อยนะดู
มา
มุมแดงด้วย เดี๋ยวผมคือเมื่อก่อนก็เป็นนักมวยเก่าด้วย แบบพากันเป็นลงกระทืบแบบเดือดทำไมนะ
31เอ้ยใส่เลย ไม่มีนิ้ว
โอ้โหไม่มีนี่เหมือนกันครับผม
พับลงเลย โดนมา พร้อมแล้ว
มันต้องออกไงก่อนมา
1 2ครับ1 2มา1 2ดูเอ๊ะท่าอะไรเนี่ยมาครับ
คือกาดเราตั้งแบบไหนวะอันนี้
ต้องตั้งอย่างนี้ด้วยตั้งขาตั้งอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยผมไม่ ก็ได้
แล้วเต้นหมอลำด้วยตั้งขาเต้นหมอลำ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไปแรงเกินไปแรงไอ้เหี้ยเอาเขาน็อกกันเนี่ยไอ้เนี่ยมึงเอามันน็อกกันเนี่ย
ฮะ
เอาไหม1 2ไหมอุ้ยไอ้ได้นะน้ำหนักมือผมบอกเลยว่าไอ้มงร่วงอ่ะ
เออมันต้องวันเลยอะแล้วไปถึงไอ้คน TikTok อ่ะ
อะ มา1 2 1 2ทีนี้หลบนะกูจะบังมันไปมึงหลบเลยนะ1 2เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ไงวะ
มันเร็วไงเอาเร็วหน่อย
โอ้ ครั้งนี้เตะมึงเตะไปไหม
ไม่เป็นอ่ะ
เตะลั่นบ้านเลยเตะเสียงดังเหี้ยเดี๋ยวดูลุงด่าแล้ว1 2ครับ ไป
เตะไงอ่ะ
เตะไปเลย นี่นักเลงเก่า
เตะไม่เป็นจริงเตะไม่เป็นจริง
ตากล้องอย่างเก่า
เตะไม่เป็นจริง
ตากล้องอย่างเก่าไอ้ตากล้องอยู่ดีๆตากล้องมือสั่นอ่ะเตะใหม่คุณต้องเตะใหม่คุณต้องฝึกเอออุ้ย ตาย โอ้โห
เตะไม่เป็นจริงเตะไม่เป็นจริง
มาครับ ผมว่ามันไม่น่าไหวเลยถ้าเตะเนี่ยเพราะว่าอะไรนะเขาเตะคว่ำเนี่ยมันเขาเตะคว่ำมันนะ
อะไรตัวลอยก่อนอ่ะ
ที่มันที่ตัวลอยเลยอะ
เขาตีลังกาเลยนะ
ครั้งนี้ อะไรเดียว มันมีที่อะไรวะ เป็นนักมวยจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยต่อยมึงก็บอกมึง
มา ตีเข่าดีกว่า ตีเข่า อะไร มึงกลัวมันเจ็บเหรอเนี่ยไอ้
ผมใช้ขาไม่เป็น
มึงแทงเลยแทงแรงเลย
อ๋อไม่ถูกเหรอ
ถูกหลักการถูกไหมตากล้องหลักการถูก
ข้างหลังคำใหญ่เลย
คราวนี้อะไรวะมันฮุกหมัดปลาแบบงงอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ อันนี้แบบนี้ล่วงจริงมาสั่งตายมาสั่งลาปะเนี่ยสายยามาสั่งลา
จริง มาตามลาไม่สั่ง
หมัดอำลา เฮ้ยหมัดอำลาเปล่าอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนหน้ากู
อะไร
ไอ้เหี้ยมันไต่แรงเกินไม่เอาแล้ว พอ
ว่าควรไปเรียกเปียกมาซ้อมผมนะไอ้เปียกอะ
ได้
เออเดี๋ยวเรียกเปียกมาซ้อมผมแล้วกันเดี๋ยวรอคู่สู้มาเลยแบบ
Nope. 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 โอเคครับผมตอนนี้นักมวยทั้งสองคนก็มาแล้วนะนักมวยของผมดูในค่ายสังกัดผมมีแต่คนแบบกล้ามแข็งแรงให้โชว์กล้ามหน่อย
เฮ้ย ผม
นี่ให้โชว์กล้ามหน่อยนี่กล้ามนี้นี่
เฮ้ยผมว่าลงน้ำเงินให้ผมดีกว่า
ได้ครับ
เพราะผมใส่เสื้อสีน้ำเงินมาเนี่ย ลืมเลยลืมดูเสื้อตัวเองเลย
มา
คือ
เดี๋ยวใส่ลงมัน
ทุกคนต้องสังเกตได้นะไอคลิปที่มีต่อยมวยแม่งผมใส่เสื้อนี้มาตลอดเลย
ไอ้นี่ก็แขนเล็กเล็กไอ้เหี้ย นมก็ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ใหญ่
เอ้ยนี่แค่ถือกล้องรอแล้ว
ไอเชิงนี้ได้ปะ อ๋อเชิงนี้ได้แล้วล่ะ ไม่ปวดเอวอ่ะเมื่อกี้เชิงอะไรวะ
อ่ะ
ใช่ผมเลย
แต่ครั้งนี้คุณต้องเป็นพันธมิตรกันนะ
ไงครั้งนี้ผมต่อยกันแล้วเป็นแบบเป็นพวกกันเหมือนเดิม
ใช่
แค่แบบแค่ซ้อมเฉยๆอะแค่ลองเหนื่อยว่า สู้
มา เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ซ้อมนะมันต่อให้ได้ไหมเนี่ย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไป อุ้ย
โดนฮุกซ้าย
เฮ้ยพอ
ไม่ไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพอเฮ้ยคลิปนี้มันเป็นพันธมิตรกันนะเจพอก่อนไอ้หนุ่มนักมวยไอ้นี่เหรอ
ไม่เอาจริงเหรอไม่เอาจริงเหรอ
ไม่พอแล้ว เดี๋ยวคลิป มึงคลิปหน้าพวกมึงต้องไปต่อยกับไอ้อ้วนมึงลืมเหรอ
ไม่ลืม
นั่นแหละพวกมึงจะล้มมันไหวหรือเปล่าคลิปหน้าดูกล้าม
ผมเก็บมันได้อ้วนอ่ะ
เฮ้ยเก็บมันได้เลยเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ อย่าไปพันธมิตรกันนี่นะเราเป็นพวกกันนะคือเราอย่าเอาให้2-1เลย
เออให้พวกมัน2-1นะมึงก็ดูดิไอ้เหี้ยมึงจะจับมันเข้าไหมเนี่ย
จอเขาที่คุณดูตัวอะ
ตัวละตัวอะไรตัวละ
ไม่รู้อ่ะก็ดูมาเหมือนกันอะ
เออ นั่นแหละคลิปนี้ก็ให้พวกมึงมาซ้อมกันแค่นี้แหละเนาะ
ขอวอร์มมือก่อนเฉย
เออแค่มาวอร์มมือเดี๋ยวคลิปหน้าแบบไปลง2-1เลยนะลงนวม ลงนวมแบบว่า
ไม่คือต่อยสองยกผัดกันคนละยกอย่าให้โดนก่อนยกนึงแล้วผมก็ลง
ได้ เอายกสามมึงพวกมึงลุม2-1เลยไหม
ได้คนละหมัด
เออ
คนละหมัดแต่เขามีสองหมัด
ได้นั่นแหละเดี๋ยวแต่ไอ้อ้วนมันก็เป็นมวยอยู่นะ
ใช่
มันเตะตัวลอยเลยนะ
ใช่ครับ
มันเตะพวกมึงตัวลอยได้เลยนะเว้ย
วัยรุ่นท้าขี้เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็มันข้องใจไงแบบว่าแพ้รถอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอยากเอากับแบบอยากลงนวมแทนอะไรเงี้ยเพราะมันเก่งเรื่องมวยใช่ไหม
ใช่ครับมันเห็นมันตัวใหญ่มันก็สู้แล้วเนาะเห็นคนตัวเล็กแม่งก็อาจเอาหมดอะไอ้คนเนี้ย
เออ ใช่ ก็นั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ KAVIN ด้วยนะครับผมเฮ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ